โอ้ยเบื่อเบื่อเบื่ออยากไปเที่ยวแล้วก็อยากเจอเพื่อนโอ้ยเบื่อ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 อยู่บ้านไม่อยากอยู่ติดเรื่องโอ้ยเบื่อเบื่อเบื่ออยากไปเที่ยวจะต้องรอกี่เดือนโอ้ยเบื่อเบื่อเบื่ออยู่คนเดียวจนสติฟั่นเฟือนโอ้ยเบื่อเบื่อเบื่อ
Hey, Mom, I'm starving. I don't know what to eat. So I, uh, I saw just a little bowl here with the sticky rice, but I but I but I don't like it. I need something else. Do you have something else, Mom?
หิวข้าวก็ต้มก๋วยจั๊บกินติล่ะลูก สิมาเอิ้นใส่แม่หยังแม่หาหน่อไม้อยู่ก๋วยจั๊บก๋วย จั๊บอยู่ในตู้หั่นเด้อ
But I don't know how to cook. I don't know. I have no idea how to cook.
มันสิยากหยังต้มคือมาม่านั่น
Okay. Okay, Mom. Thanks. Love you.
ความรู้ท่วมหัวโตบ่รอด
ชับน้ำใสไอ้สกีอยู่ให้แหลกคอยดู It's so good.
แซ่บคักแต่มันแซ่บแซ่บแซ่บคักแซ่บเนี่ยเนี่ย อืมจะมันเข้ามาแล้วก็จะจะจะซื้อมาจะใส่ก่อน เออสั่งสั่งอีกสั่งอีกสั่งจับจับก๋วยจับยวนอุบลนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ อันนี้มีมีมีอันนี้ด้วยนะครับ มีรสต้มยำนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะไปลองนะครับ อร่อยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่กักตัวแล้วก็ไปไหนไม่ได้ราคาถูกมากนะครับสามห่อร้อยอันนี้ก็ก๋วยจับยวนเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นจะเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ด อันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะครับ แต่ว่าก็จะลอง ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ติดต่อไปได้ที่เพจนี้แล้วก็เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ ไปซื้อมาทานกันนะครับ ช่วงนี้กักตัวนะครับ รับรองว่าอร่อยคุ้มนะครับ แล้วก็ไม่ต้องออกไปเสี่ยงโรคด้วยนะครับ